มื้อนี้เสนอเด้อจ้ะ เมนูต้มจืด แล้วกะเวฟไก่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันเป็นจั่งใด ว้าว ข้อยว่าจะให้มันกรอบๆ ซะเกินเบิ่งจ้ะ เวฟน่องไก่ ให้มันกรอบๆ ซะเกินเนาะ ดันเข้าไป เตาไมโครเวฟนะคะ ให้มันสุกซะเกิน อันนี้เฮ็ดหยัง อันนี้ต้มจืดสะละลา เฮ็ดแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยใจฮ้อน ไป เฮาไปกินขนมจีนกับตำแตงกัน Let's go ในระหว่างรอไก่สุก กินไปก่อน กินรอนะคะ อันนี้ขนมจีนจ้ะ บ่หมดเข่งดอก เคิ่งเข่ง <laughs> เคิ่งเข่ง กินรอไก่ ให้ไก่กรอบๆ ซะก่อน จะมากินกับ เห็นขนมจีนก็ตื่นเต้นแล้ว ถ้าไก่สุกบ่ไหว กินแต่มันไปก่อนเด้อ <laughs> มีแบบนี้ก็มี ของโปรดข้อยคืออันนี้ล่ะ ขนมจีนนี่ล่ะ โอ้ มันบ่ขาดนะ มันเจือ ของมักเลย แซ่บแซ่บ ไข่ต้ม ถ้าไก่บ่ไหว กินตามทีหลังแล้วกันเด้อ มีแบบกินตามก็มี กินยามใดก็ลงท้องคือกันละ ทักทายนะคะ ทักทาย